สวัสดีครับ Meepan Electronics นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่เรา แสดงวิธีการต่อเชื่อม Microbit เข้ากับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเชื่อม Microbit เข้ากับพวกแท็บเล็ตหรือว่ามือถือนะครับ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อ ผ่านบลูทูธนะครับ แต่ว่า Microbit เนี่ยการที่มันจะมีไฟเชื่อมส่งสัญญาณบลูทูธได้เนี่ยมันก็ต้องมี ไฟเลี้ยงก่อนนะครับไฟเลี้ยง หรือว่ามันจะแสดงผลได้เนี่ยมันต้องมีไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยงเอามาจากไหนนะครับ ในกรณีที่เราเสียบเข้ากับคอมเนี่ยมันก็จะเอาไฟเลี้ยงมาจากคอมได้นะครับ หรือว่าแบบที่สองก็คือ อย่างที่ตอนนี้กำลังทำอยู่ก็คือเอาไฟเลี้ยงเนี่ยมาจาก power bank นะครับ นะเราก็เสียบ สาย micro ยู เอส บี เข้ากับ power bank หรือวิธีที่สามก็คือ เสียบเข้ากับตัวชาร์จมือถือโดยตรงก็ได้นะครับ ก็จะเป็นแรงจ่ายไฟ ให้ Microbit ได้เช่นกัน หรือวิธีที่สี่ ก็เอาถ่านนะครับ เขาจะเรียกว่าแปรงถ่าน มีตัวอย่างไหมในที่นี้ ไม่มีนะครับไม่เป็นไรก็คือถ่านธรรมดาเนี่ยแหละครับ มันจะมีตัว หัวเชื่อมต่อกับ กับแปรงถ่านอยู่คือหัวสีขาวนี้นะครับ แต่ว่าเพื่อความง่ายก็คือใช้ power bank ก็ได้ครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีคือหนึ่ง Microbit สอง แรงจ่ายไฟนะครับ สาม คืออะไรครับ คือพวกแท็บเล็ตนะครับ แท็บเล็ตต่างๆ หรือว่ามือถือก็ได้นะครับ สามส่วนนี้ เรามาดูกันว่าจะเชื่อมต่อระหว่าง Microbit กับแท็บเล็ตหรือมือถือได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่จอของแท็บเล็ตก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องเอาไฟล์ Microbit ในแท็บเล็ตโหลดเข้า Microbit ผ่านบลูทูธนะครับ ก็ตอนนี้ตัดภาพมาที่ หน้าจอแท็บเล็ตแล้วนะครับ ในที่นี้ ในตัวอย่างจะใช้เป็น แท็บเล็ตของ iPad นะครับ ที่จริงเป็น Android หรือว่าเป็น ค่าย Apple ก็ได้นะครับ ได้ทั้ง Android ทั้ง Apple แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องมีตัวโปรแกรม Microbit นี่นะครับ ต้องมี Microbit ตัวนี้ก่อน โดยเราไปโหลดแอป Microbit ได้จาก ถ้าเป็น iPad ก็เป็น App Store แต่ถ้าเป็น Android ก็เป็น Google Play นะครับ หรือว่า Google Store เราก็พิมพ์ Microbit นะครับ แล้วก็กดค้นหา อ่า ก็จะเจอไอแอป Microbit ขึ้นมาที่ บนซ้ายนะครับ หน้าจอบนซ้าย ในที่นี้คือได้ ได้เคยดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ แล้วก็กดเปิดขึ้นมาเลย สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดก่อน อ่า เปิดเข้ามา ก็จะขึ้นหน้าจอประมาณนี้นะครับ ใน ขั้นตอนแรกเลยแล้วก็ ต้องเลือก Microbit ก่อนก็คือ Choose Microbit นี่นะครับ อันแรก แล้วก็กด Choose Microbit เข้าไป เมื่อกี้คือลบอันเก่าทิ้งออกไปก่อนนะครับสำหรับอันนี้คือสมมุติว่าเรายังไม่เคยเชื่อมต่อ Microbit เลย มันจะขึ้น non select อย่างเงี้ยครับ ก็คือ ยังไม่เคยเชื่อมต่อมาเลย ทำยังไงเราก็กด ไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ ก็คือ pair a Microbit หรือว่าเชื่อมต่อ Microbit นั่นเอง มันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรวิธีการ กดให้เรานะครับ ว่าเราจะเชื่อมต่อได้ยังไง คือเขาสอนว่าที่ Microbit ของจริงเนี่ย เราต้องกดปุ่ม A กับปุ่ม B พร้อมกันนะ เราก็กดหลังจากนั้นก็กดปุ่ม Reset แล้วก็ปล่อยนะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะทำตาม เขานะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาลองทำตามเขาดูนะครับ เขาให้กด ปุ่ม A กับปุ่ม B พร้อมกันนะครับ กดมือพร้อมกันแล้วกดปุ่ม Reset ข้างหลังที่นิ้วชี้อยู่ข้างหลังนะครับ กดปุ่ม Reset ค้าง นะครับ แล้วก็ปล่อยออก อ่า มันก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ บลูทูธขึ้นมา แล้วก็ขึ้นเหมือนตึกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดอะไรต่อ เราไปกดที่หน้าจอนะครับ กดปุ่ม next ที่หน้าจอ มันให้ อ๋อ มัน มันให้วาดรูปแพทเทิร์นนะครับ ก็คือวาดรูปตึกใน ในให้เหมือน วาดรูปตึกจาก Microbit นะครับ ให้เหมือน ให้เหมือนกันที่หน้าจอนะครับ แล้วก็วาดให้เหมือนกัน อ่า ก็วาดรูปตึกเหมือนกันแบบนี้นะครับ แล้วกดปุ่ม next นี่เขาให้ทำอะไร ให้กดปุ่ม A กดปุ่ม A อืม ไม่มีอะไรนะครับ ก็กดปุ่ม next ต่อไป Searching for Microbit Please wait นะครับ ก็คือโปรดรอสักครู่ กำลังค้นหา Microbit ให้อยู่นะครับ อันนี้เทป Tablet มันตอบมาว่าอย่างนี้ อ่า pairing successful Press reset on Microbit เขาบอกว่าการเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ สมบูรณ์แล้วให้กดปุ่ม reset ที่ Microbit นี่ปุ่ม reset อยู่ด้านหลังที่นิ้วชี้กดนี่นะครับ ก็กดปุ๊บ อ่ะมันก็เป็นหน้าคนยิ้มเหมือนตอนแรก ที่ก่อนเชื่อมต่อนะครับ ก็แปลว่าเชื่อมต่อเสร็จแล้วกดแล้วกดปุ่มโอเคที่ Tablet อ่าคราวนี้มันก็จะขึ้นชื่อของ Microbit ของเรานะครับ ว่าชื่อ ในที่นี้ชื่อว่ากาแซกนะครับชื่อกาแซก ไม่รู้ว่าเปลี่ยนชื่อได้ไหมนะครับ อาจจะไม่ได้ เดี๋ยวลองดู นี่ โอเค ตอนนี้ Microbit ตัวนี้ชื่อกาแซกอยู่นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราจะเอา ไฟล์ใน Tablet เข้า Microbit ยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะมีไฟล์แล้วก็ไปสร้างไฟล์ ที่ เขาเรียกว่าอะไร Tablet ก่อนอเดี๋ยวตัดภาพไปที่ Tablet ก่อนนะครับ ตัดภาพมาที่ Tablet แล้วนะครับ ก็ ก่อนที่ ก่อนที่เราจะโหลดไฟล์เข้า Microbit นะครับ เราก็ต้องมีไฟล์ก่อนใช่ไหมเราก็กดสร้างไฟล์ที่ บรรทัดที่สองครับ ที่เขียนว่า create code ที่เป็นรูปดินสอเนี่ยนะครับ ก็กด create code เข้าไป อ่า มันก็จะพามาที่หน้าจอ make code เหมือนกันกับในคอมพิวเตอร์เลยนะครับ หน้าจอ อันนี้จากเดิมที่มันเป็นหน้า คนยิ้มอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่ให้เป็น รูปหัวใจก็ได้ครับ รูปหัวใจเล็ก แล้วก็ copy กด copy ก็คือกด กดที่บล็อกที่เราจะ copy ค้างสักหนึ่งวินะครับ แล้วก็ปล่อยนิ้วมันก็จะขึ้น pop up ขึ้นมาให้ แล้วก็เลือก duplicate หรือว่า copy นั่นเอง แล้วก็ copy ตัวนี้ด้วย หรือว่าต้องสองวินะครับ ประมาณสองวิ เราก็เลือกหัวใจใหญ่ คราวนี้มันก็จะกระพริบหัวใจเล็กหัวใจใหญ่สลับกันไปนะครับ เดี๋ยวไปดูแบบจำลอง แบบจำลองก็คือ แสดงภาพหัวใจเล็กหัวใจใหญ่สลับกันไป ก็คือหัวใจกระพริบนะครับตัวนี้ อ่าพอเรามีบล็อกโค้ดของเราเสร็จแล้ว เราก็เปลี่ยนชื่อสักหน่อยนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น หัวใจ กระพริบ โอเค เราก็เซฟ พอกดเซฟปุ๊บเนี่ยมัน มันจะถามเลยว่า ไอหัวใจกระพริบที่เราเซฟเนี่ย จะเอาเข้า Microbit เลยไหม การเอาเข้าก็คือ สี่เหลี่ยม ข้างล่างที่เขียนว่า flash นะครับ ที่มีลูกศรชี้เข้าไปใน ในสี่เหลี่ยมสัญลักษณ์นะ flash มีลูกศรชี้เข้าไปในสี่เหลี่ยมเนี่ยก็คือเป็นการ อัปโหลดไปหา Microbit นั่นเองนะครับ ว่าเราจะอัปโหลดเลยไหม หรือว่าเราจะเอาไฟล์อื่นที่เราทำไว้ แต่ทีนี้จะเอาไฟล์ไฟล์หัวใจกระพริบนะครับ เราก็กด flash หรือว่าอัปโหลดเข้าอัปโหลดไฟล์เข้าไป ใน Microbit นะครับ เดี๋ยวเราก็กด flash แล้วกัน มันก็บอกว่า searching for กาแซก หรือว่า กำลังค้นหา Microbit นะครับ ตอนนี้มันหาไม่เจอ เดี๋ยวกด คำว่า show how นะครับ หรือว่าแสดงวิธี ว่าเราต้องทำยังไง ก็คือเขาให้ทำเหมือนตอนแรกไปกดปุ่ม เอ บี ที่ Microbit นะครับ แล้วกดปุ่ม Reset เพื่อเชื่อมต่อ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ Microbit นะครับ โอเค เราตัดภาพมาที่ Microbit นะครับ เราก็ทำตามที่เขาบอกกด เอ บี แล้วกดปุ่ม Reset แล้วก็ปล่อยปุ่ม Reset นะครับ มันก็จะขึ้นเครื่องหมายบลูทูธนี้แล้วเราก็ปล่อย ปล่อยมือได้นะครับ โอเค จากนั้นกดปุ่ม Continue ที่ Tablet มันก็จะขึ้นว่า Flashing code to Microbit ก็หมายความว่าการอัปโหลด โค้ดเข้า Microbit นั่นแหละครับ อ่า แล้วเขาก็เขียนว่า flashing successful ก็แปลว่าอัปโหลดเข้า Microbit เรียบร้อยแล้วจ้า ครับ แล้วเราก็กด ปุ่มโอเค ก็ เป็นการอัปโหลดไฟล์จากตัว Tablet นะครับ เข้า Microbit เรียบร้อยแล้ว ก็จะประมาณนี้วิธีการ เชื่อมต่อ ระหว่าง Tablet กับ Microbit เป็นไงบ้างครับ ระหว่างคอมกับ Microbit เนี่ยอันไหนเชื่อมต่อยากง่ายกว่ากัน ในมุมมองผมคิดว่าในการเชื่อมต่อในคอมง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องมากดปุ่ม เอ บี กดปุ่ม Reset อะไรนะครับ ก็เหมือน Microbit เป็นแค่แฟลชไดรฟ์ตัวหนึ่งแค่นั้นเองเราเราก็ Copy ไฟล์วางได้เลย แต่ในการเชื่อมต่อกับ Tablet หรือพวกมือถือเนี่ย มันจะต้องมากดปุ่มอะไรที่ Microbit ด้วยนะครับ มันถึงจะส่งสัญญาณบลูทูธหากันรู้เรื่องนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการเชื่อมต่อ Microbit เข้ากับ Tablet หรือว่ามือถือนะครับ ใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ iOS ก็ดาวน์โหลดแอป Microbit ที่ App Store ส่วน Android ก็จะเป็น Google Play หรือว่า Google Store นะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ